ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NG พากย์มังงะค่ะ และคลิปนี้แอดขอ 500 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ และสามารถอ่านก่อนใครได้ที่เพจผู้แปลไพโฟรี่ถ้าว่างก็ขยัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เด็กน้อย เชื่อฟังพี่ชายเธอด้วยล่ะ พยักหน้า เอ๊ะ ขอบคุณครับพี่ ปัด เอ๊ะ ที่แท้เขาก็ไม่ได้ทำดีกับฉันแค่คนเดียว เขาทำดีกับทุกคน ฉันคงเป็นเด็กน้อยในสายตาเขา แต่ถึงอย่างนั้น ทำไมฉันถึงรู้สึกเศร้าใจแบบนี้ล่ะเนี่ย ไปไหนกันครับเด็กๆ ไปโรงพยาบาลแถวนี้ครับ คาดเข็มขัดเร็วเข้า แล้วทำไมพี่ไม่คาดบ้างล่ะ ฉันไม่ชอบคาดนะ งั้นฉันก็ไม่ชอบเหมือนกัน แล้วแต่นะ โยนแปะ เอ๊ะ กินลูกอมซะสิ 1 2 3 มี9ชิ้นละ พี่มี4ชิ้น จื้อจื้อมี5ชิ้น <laughs> ฮะ ขอบคุณ ขอโทษ วันที่5 เดือน 11 ซางจื้อ วันนี้พี่ชายเธอมารับหรอ พยักหน้า งั้นตอนกลับบ้าน เธอก็ระวังด้วยนะ เจอกันพรุ่งนี้ เจอกันพรุ่งนี้ ซางจื้อ เอ๊ะ ไฮ เธอมาได้ไงอะ อ๋อ หลังจากแยกห้องก็ไม่มีโอกาสได้เล่นด้วยกันเลย ฉันเลยมาหาเธอนะ เอ๊ะ ข้อเท้าเธอเป็นอะไร อ๋อ ข้อเท้าพลิกน่ะ โอ้ ทำไมเธอไม่ระวังหน่อยล่ะ เจ็บไหม ใส่หน้า ไม่ค่อยเจ็บแล้ว คือว่า ซังจื้อเธอไปที่ที่หนึ่งเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ เอ๊ะ